<B> ตอนบทเรียนการปลอมตัวของนายอำเภอลาบดอเฮยเปปี้ย้เริ่มบทเรียนการพรางตัวกันถ้าเธอรู้วิธีพรางตัว เขาจะเนียนจับคนร้ายได้ง่ายขึ้นขั้นที่หนึ่งวางใบหน้าเฮ้ยฮะฮะฮะเขาอยู่ไหนอะเฮ้ยฮะอยู่นี่ว้าวเราอยากลองเหมือนกันฮะ ฮเฮ้ดูฉันบ้างเนี่ะอันนี้ไม่อ่าขอลองอีกอันอ๋อนี่แหละฟางตัวสมบูรณ์แบบเออเฮ้เฮ้เฮ้ไปนะเอ้า ท่านที่สองการพลางทั้งตัวหรือที่เรียกว่าพลางตัวล่องหนเฮ้ยเนี่ยเราไ่ไหนอยู่ตรงนี้ว้าวเจ๋งมากเราอยากลองดูเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยว้าวหมอกเหม่งเลยจะซ่อนที่นี่

เข้าสู่การฝึกปฏิบัติจริงฮะพวกเรามาพรางตัวเพื่อจับม้าป่ากันฉันด้วยตั้งตัวเรียบร้อยเอเมีคนมาซ่อนแล้ว ผมอยากทานกับเค้กลับโอเคเย้ฮว้าวพวกเขาไม่รู้ว่าเป็นคุณผมเอาบ้างกับเค้กยักษ์ที่มีเชอร์รี่ลูกเตออยู่ด้านบนโฮ้เหโอหอโหอหอหอฮ้ ขอต้อนรับเชิญเข้ามา <c oughs> ร้านบริการตนเองไม่มีใครอยู่ฉันจะเอาทุกอย่าง <c oughs> โอ้ ว้าวเค้กชิ้นใหญ่จังเอาไปเอาไปาา <laughs> ฉันเป็นหัวขโมยอาหารสุดเจ๋ง <laughs> <laughs> แม้แต่ตำรวจก็จับฉันไม่ได้ <laughs> ามาป่ <laughs> าดิขยดูเถอะมาป่า <laughs> ยัยสัตประหลาเแ็กพูดได้น่ากลัวจังยฮอยยดอยรองนานไม่นะค่ะอ้จายยช่วยด้วยเก็บจังโดบี้ ได้สมลาดเค้กอย่าเข้ามาเย้ยได้ผลภารกิจสำเร็จตอนเราตำรวจมาตรวจสุขภาพกันศูนย์ตรวจสุขภาพผมแข็งแรงมากผมไม่จังวนหรอกเริ่มเลยฉันจะวัดส่วนสูงใครก่อนดี ฉันเองฉันไปกันะอ๋อคุณสูงขึ้นนะฮะจริงเหรออฉันสูงขึ้นแล้วสุดยอดดูนี่สิอผมก็สูงขึ้นนะฮฮอ๋อเป็นไปได้ไงเนี่ยโดบี้ ไหนต้องยืนตัวตรงเหมือนฉันนี่เข้าใจแล้วพวดคุณสูงเท่ากันเลยช่างน้ำหนักกันโอเคอดีต่อไปเออดีตาผมแล้วน้ำหนักเกิน ได้ไงฉันหนักมากเลยหรอเออโดบี้อย่าพกอะไรตอนมาชั่งน้ำหนักสิผมลืมไปมีอีกไหมขอดูหน่อยโอ้ผมซื้อมาวันเดียวเฮ้ยเมื่อวานวันก่อนหน้าสัปดาห์ที่แล้วเรีอนที่แล้วเรียบร้อยฮ เรียบร้อยน้ำหนักปกติต่อไปตรวจช่องปากกันอฟันของคุณแข็งแรงดีมากค่ะฟันของคุณก็แข็งแรงเยี่ยมฟันของผมก็จะแข็งแรงก็ เออดูเหมือนฟันผุเลยอะไรนะขอตรวจอีกครั้งเสร็จอาหารติดฟันนะรักษาฟันให้สะอาดเสมอนะผมลืมแปรงฟันนะครับทดสอบกันได้ยินซ้ายขึ้นขวาซ้ายขวาซ้ายขึ้นกรวจหัวใจและปอด แดงดีมากออ๋อหัวใจไม่เต้นเสียงลุกจากโทรศัพท์ผมเองพ่อที่ครับขอตรวจอีกครั้งหนึ่งดีมากตรวจปฏิกิริยาตอบสนองฮะเฮ้ ถึงเวลาทดสอบสายตานี่ตัวอักษรอะไรเปลี่ยนข้างนี่ลละซีว้าวสายตาดีมากแล้วถ้าตัวนี้ง่ายสุดเลยดับเบิลยูดีมาก การทดสอบกลิ่นดีกลิ่นอะไรแ <Apple! S 1> อป <Apple! S 1> เปิ้ลอะโวคาโดนี่ล่ะน้ำผลไม้ทำด้วยสตรอเบอรี่แตงโมโลและเออเออเชอร์รี่สองลูกสองบูกแบบว้าวตรวจอย่างสุดท้ายการทดสอบการหายใจเอ๊ะ เป่าลูกบองให้พองด้วยลมหายใจเดียว สอบเสร็จสิ้นพวกคุณแข็ง<อ>แรงดีเยี่ยมมาก,มมากช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับแนอำเพอลาบดอดเด็กๆก,การตรวจสุขภาพเป็นประจำนั้นสำคัญมากมันจะช่วยให้เรารู้ว่าสุขภาพของเราดีไหมหากมีปัญหาก็จะสามารถรักษาได้ทันเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงพุพ่ง มีรถผีสิงสิงอยู่ในฟาร์มฉันเป็นชาวนาตัวน้อย E I E I O มาค่าเทพสดหวานหวาน E I E I O อ้อฮะนั่นอะไรอ่ะฉันเป็นชาวนาตัวน้อย E I E I O อ้อเจ็บน้อยอยู่ไหนอ่ะอ้อ

ฮลโหลฮัลโหลไปกันเถอะะทำไมเละเทะจังอะกระต่ายน้อยกับเป็ดน <IO> ้อยอยู่ไหนคุณเล่นกามีชีวิตมาให้พอดมาให้พอดโดบี้ ไอ้ยเพผ่าระเบพวกเธอเองเหรอที่นี้มีรถผีสิงมันเยอะเกิมากอยากกลัวเลยนะรถผีสิงน่ะไม่มีจริงหรอกแต่เราเห็นมันลูแตาของมันตัตกว่าแตงโมแถมมีแสงด้วยโดยแสงดวเจี๊บน้อยยังอยู่ในปากมันเลยทั้งท่านกลับไปก่อนนะเดี๋ยวที่เราจัดการเอง

รู้แล้วสินนะว่าฉันเก่งแค่ไหนเยะิงหัวหน้าคุณฮึฮึฮึากฮฮึฮึฮมฮึฮึฮึ่ เน ah. ียดอฉันได้ก huh. ล oh. so mm ิ hmm. hey. ่น hey. น huh. hey. hey. ้ำมันเบนซินน่ะมันติดอยู่บนพืชผลเนี่ยลอรถฉันรู้แล้วเฮ้ยเอะชาเฮ้ยที่จริงมันก็คือเฮ้ย

รวัเจี๊ยบน้อย,อย,อย,อยทำไมไมาอยู่ในรถคนเดียว ทวงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบะดอนเด็กๆอย่าเข้าไปเล่นในรถคนเดียวเป็นอันขาดน,นะนั่นเป็นเรื่องที่อันตรายมากหากสตาร์ทรถโดยไม่ได้ตั้งใจรถอาจจะควบคุมไม่ได้จนทำให้เธอและผู้อื่นตกอยู่ในอันตรายได้ดังนั้นจำไว้เสมออย่าเข้าไปเล่นในรถและปลอดภัยไว้ก่อนนะห้อง oh.